สบายดีเด้อป้าลุง <laughs> จ้าเอ๊ะ ถูจ้าเลยลูก วาดเอ้ย ฮู้รถอา ฮู้อยู่ได้ว่าเจ้าอยากได้หยัง อาฮู้อยู่ได้ว่าเจ้าอยากได้หยังนะ ฮะ ถูจ้า สบายดีป้าลุงเด้อ เบิดสุผู้สุคน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับน้องวาสนาอยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่า สาวทองก็อยู่เฮือน มื้อนี้แดดยิ่งกว่าอีหยัง ตากสิ้นก็แห้งมื้อนี้ <laughs> ตากอีหยังก็แห้งมื้อนี้ โอ้โต เหยียบตีนอานี่ อุ้ย อุ้ย เอ้ย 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 อาจารย์ หลานไผอันนี้ บ่ ฮะ วาสนาตาจื้นไผอันนี้ คานกระแดบกระแดบกระแดบไปได้ คานเก่งเลยได้อันนี้เนาะ เจ้าคานเก่งแล้วบ่ลูก หึ คานเก่งเลยได้ วาสนาตาจื้นอันนี้นะ
โอ้ โอ้ เหยียบตีน
เอ๊ะ เหยียบตีนเขานะ โอ้ ได้ อยากเล่นกระเป๋าอานะ ตาเด็กใส่กระเป๋าเพิ่นได้ คนน้อย
ให้อยู่อาหา เจอของน้ำแล้ว
นั่นแม่จอย แม่จอยเข้าห้องน้ำ โอ้ เฉียดหัว เฉียดหัวนิดนึง เฉียดหัว เฉียดหัวนิดนึง รัน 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 มาลูก วะ <laughs> อาจารย์ อาจารย์ อันนี้คนน้อยๆ นี่นะ วาย คือนางเฮ็ดเอิมเทื่อมฉัน ว่า คือนางเฮ็ดเอิมเทื่อมอยู่แท้นะฮะ เมื่อย เมื่อย แดดกะแดดเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักสิไปทางใด มื้อนี้ฮ้อน แดดจัด ฝนตกสองมื้อ มามื้อนี้กะแดดเปรี้ยง แดดปานอีหยัง แดดไหม้แดดจี่อีหลีเพิ่นว่า แดดตากคนกะแห้ง แดดคักแดดแน่ บ่ให้เด็กน้อยบ่สบายได้จังได๋ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดอยู่ แม่นบ่วะ บ่ให้เด็กน้อยบ่สบายได้จังได๋วะ ฮะ เนาะ <laughs> เอ้ย คนน้อยนี่แหละ เป็นไข้ก็ได้ เซาแล้วเนาะวะ มื้อนี้ก็ยังบ่ได้ไปไสคือเก่า อยู่เฮือน รู้สึกว่าแดดนี่แดดจนแสบตาได้นี่ โอ้ย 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 อันนี้จะแม่นเพิ่นผู้ อีหยัง อีหยัง ฮะ เจ้าเป็นอีหยัง บ่ เจ้าเป็นอีหยัง บ่อีหละ ฮะ เสียงปั๊มน้ำอาคือแตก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 อยู่ น้ำมันรั่วอยู่ไสอีกเด้ เมื่อยเด้ ไปแช่นะ เข้าในเฮือน เข้าบ่ เข้าบ่ อิ มา อาสิไปเอาสาดมาปูก่อน ต้องอาสิเอาสาดมาปู ไป ออกไป เบิ่ง อาสิเอาสาดปู มา
ตัวคือนอนคักแท้บะ ตัวเงาหลับเลย
นอนอู่ติ ไปพาบ่ลูก ไปพานอนอู่บ่ลูกบ่
ลง
อากาศฮ้อนเลย ป้าลุงเอ้ย ฮ้อนคักฮ้อนแน่แท้ได้มื้อนี้เนาะ
คือแท้บ่นอนน่ะ ให้มาลูกอะ
แม่จอยให้มาได้ลูก แม่จอย
เล็บมันสิหล่นใส่ลูก
แม่จอยให้มา
เล็บมันสิหล่นใส่ลูกนะ
แดดคักแดดแน่เนาะ แดดกาเขาว่า ให้ข่อยย่างไปห้วยใหญ่ตอนนี้ป้า
จ้างเงินจักว่าเป็นเงินจักเนาะ
ให้ย่างแบบจักสามรอบมันตายคักๆ แดดอะไร แค่แบบว่าเขานั่งอยู่สิแสบตาเลย เดี๋ยวพ่อคนจังใส่แว่นตาเนาะ ไปเที่ยวนี่ซื้อแบบแว่นกันแดดก่อน เวลาเขาออกแดดอะแสบตา เฮ้ย ก็ซื่อๆแหละ อยู่เพื่อนซักผ้าซัก นั่น เดี๋ยวไอ้บิวกับมาบุญละ บิวกับมาบุญคือกันแล้วนะ เหนื่อย แดดอะไม่อยากไปใส่ แดดแห้ง เนี่ยนะคนหาเนี่ยนะ ฮะ บวาสนาตาเจิ้น
โอ้ไก่เนาะต้องมาเขาชวนกันดี
แม่เด้ แม่เด้หอนเด้ กับเสียงตู้เสียงเพลงที่เซลได้นี่เป็นน้อง มีดองนี่เราอยู่เรือนนั่น แหมเพี้ยๆบ่ใส่แขนยาวก็บ่ได้อีก เด่นกว่ากระเป๋าอ่าน ลุก ลุก เหนียวแท้ เหนียวแท้คนนั้นฮะ ตั้งไข่เด้อตั้งบ่ได้แล้วก็บ่ให้กินเจ๊ ตั้งไข่เด้อตั้งบ่ได้แล้วก็บ่ให้กินจิตั้งไข่ก่อนตั้งไข่ ตั้งไข่เด้อตั้งไข่เด้อ ตั้งไข่เด้อตั้งบ่ได้แล้วก็บ่ให้กินจิ ตั้งไข่เด้อตั้งบ่ได้แล้วบ่ให้กินจิ แต่เราคนเก่งไงเนาะจับมือไว้ก็ว่าได้ก็ว่า ตั้งไข่เด้อตั้งบ่ได้แล้วก็บ่ให้กินจิ เต้นจะจึงจึงอะไรอะจึงจึงจึงอีคนมักเต้นไหนอันนี้นั่นเนาะ อีหลามักเต้นบ่ ดูอีตาลุงบุญตุ้ยนี่ ดูอีตาลุงบุญป้าจ้อยนี่นะ อีตาลุงบุญป้าจ้อยนี่เย็นบ่ลูกเย็นบ่ เย็นนะ จะจึงจึงจึงจะจึงจึงจะจึงจึงจึงจะจึงจึงจะจึงจึงจึงจะจึงจึงจะจึงจึงอ่ะทูจ้ากันทูจ้างานเร็วอ่ะ ทูจ้ นี่ทุจ้า เลยทุจ้า เลย ทุจ้า ทุจ้ามาเด้ ทุจ้า เอาพี่วะ หานะ เห็นไหม อ่ะพี่พี่ มากัดคอฮะ โอ้ กัดวัชนาเลยโอ้ น่ะอีเหือยังสัตว์นะ อย่าเฮ็ดอีหล่ะอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด มาพี่มาพี่มาพี่เลยไหนวะ นี่นี่นี่วัดวัด ฮะ ฮะ นี่ ดึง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  ดึงมาเร็ว ดึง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  ดึง อ่ะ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  มาไว้ ดึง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  มาเลย ฮ้อนอะไรเราฮ้อนแต่ว่าจะเป็น อะไรลิปสติกอย่างเงี้ยคือหาติดอยู่หันติดอยู่นี่แท้ ฮะ ให้ไผ ไปไหนแพทบ่ล่ะ แพทบ่บอกมึงเลย เนี่ยอยากคนเบิ่งนะฮะเนาะ มาแม่มาแม่ ไปแค่นะเฮ้ย นี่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 
ไก่ เฮ็ดต้มมะเขือมาจนหัก
ว่า
ต้มมะเขือใหญ่นะ
ไก่มาแต่ไซนะลูก มาแต่ไซขาต้มกินไปอ้าฮะ
แต่สิได้โลกๆแล้วตัวงามมันหักนะ
บ่ เบิ่งแม่จอยเอามะเขือมานะ จอยเอามะเขือมามึงหุงไปชื่อมึงหุงน้ำในร้อนเขา
ชื่อเราจะ ให้เราเจอ
เอาด้วย
อู้สร้างเลย เรือได้เลย
เฮ้ย นางวาดเอ้ย
ไก่มันมีสักโตกะ ไล่เนี่ย
ต้มกินน้ำบอกไปจอยเด้ ต้มกินได้
มันเข้าไปแล้วก็มันซ่าอันก้มหมกเล่นและบอลก้มหมกเล่นนะ
เออมันกินหมากเล่นเลยจ้ะ ชุกเลยบ่
ก็จะมาหมกเล่นชุกกว่าท่าน ชุกชาไก่กินบ่ล่ะ
เออ เรื่องกับโปงอ่ะ ไม่จอยเอาน้ำมาให้กินนะ
กินบ่น้ำ อีหล่ากินน้ำบ่เย็นดอก
เสียกระเป๋า ของแข็งวะลูกว่าของแข็งวะ
เอามา
ของแข็งอะ โอ้ยเนาะ เสียกระเป๋าอ่ะ เอ๊ะมากินเลยน้ำ บ่อยจับเองเอากินบ่นี่
เย็นเนาะ
เพียง เพียง ใส่พลังเข้าไปเลย ดี ลูกว่า นี่มัน แม่น้ำบ่แม่น้ำอ่ะ เดี๋ยว ไว้ใจ
กินก่อนลูกกินก่อน หอย โอ้มึงเจ๊กกว่านี่ให้ดีน้ำ
ไหนอิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
เดี๋ยวไปเอาน้ำมาตกก่อน
เอา คนน้อยๆจะเป็นไปเป็นแท้ อาจจะเป็นไปเป็นแท้
ดื้อแล้วเดี๋ยวนี้ ดื้อนะ
คนขี้ดื้อได้อันนี้นะ อันกินน้ำเลย เจ้าเมื่อย เจ้าเมื่อยกินน้ำเลย
เบิ้งแม่ให้กินมา เบิ้ง เบิ้งแม่ให้
อักเลย
เบิ้งแม่สิให้กินดีๆขนาดไหมนะ
บ่อยากเลยสิ
ยันคักบะโอ้ยลูกเอ้ย
ว่าแต่อาว่าแต่อา เพิ่นก็คือกัน
มือไม้มันสั่นเป็นอะไรไม่รู้
นี่มันเป็นนักอีน้อยๆอันนี้ อันเด่นนักอีน้อยๆน้อยๆอันนี้ อยากดึงนะฮะอยากดึงนะฮะเห็นไหมจอยดึงนะ น่ะ
นั่น
ใช้อยู่ใช้
แค่หนังกระติ้วหน่อยมามัดนี่ก็ มันจะยาวไว้
ชื่ออันตัวน้อยๆนะตัวน้อยๆหน่อย
เวลาเห็ดดูว่าเมียนนะ
หาย
ยาวไว้
ยากอีก ขอ
ขอก่อนขอทูจ้าเอาก่อนทูจ้ากันทูจ้าทูจ้าเอาหายรถทูจ้าทูจ้ากัน
จางมา
ทูก่อนอีหลาเฮ็ดเองอีหลาเฮ็ดเองอีหลาเฮ็ดเอง
จ้า บอกให้
ทูจ้างามๆดีกว่า
บ่ให้ได้ บ่ให้ได้
มันห่อนอ้าวแท้
เอาแห้งเด้มัน
เนาะ
บ่ให้ได้
มันตกจากล็อกแรงละ
บ่ให้ได้ บ่ให้ได้ เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
ขอลูกขอ เอามาเป็นเจ้าชิ้นยะเอาแน่นั่น ขอเอาก่อน
ขอ
ขอ ยืนดีๆนะกว่าเต้นลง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 แท้
กินพุ่งไว้ก่อนนะ กินพุ่งมาก่อนนี่ เฮ้ย
ตื่นมาแม่ตั้งสิบเปิดไพ่ว่าสิเห็นแน่นอน นั่งโคกมกอยู่
ว่า
เมาหันเมานี่อยู่
อืม
แนมมันนั่นแนมมันนี่มันมืดเลยโคมเบิดเปิดโคมหนึ่งโคมเบิด
อืม เพราะว่า
แล้วก็เที่ยวยัน
มาหุ่นเอาดิเอาหุ่นเอาดิ
ยันนะแม่นะ
ยันให้แม่ตึกให้แม่ลูกเปล่า
ผ่านมาแล้ว
จังเลย
แหนมนะ
จังก็ดำดำนี่จังก็ดำดำไม่น่ายนี่ ปล่อยเพื่อน ปล่อยเพื่อนเพื่อนสิไปนี่เอาลูกเนาะ
บอกเขาว่าหาซื้อของบานไปอยู่บุญถูกไว้ค่ะ
เมื่อย
ห่อนแท้กินยังจะมีแห้งกินยังเมื่อยอันสบาย
มีแห้งแต่ว่ากินพอเขากินลงแล้วเขาทีแบบเที่ยงดิเมื่อยดิ เอามันห้อนมันแห้ง
สดน้ำบานบาน
อ่ะ เอา เอา เอา
เห็นยังลูก โอ้ยจะดำเลย
มันดำมืด คึมๆนะคือฝนสิตกนะ
ไปใช่ลูก
เอาเนี่ยเอา คึมๆเอาพอดีเอาอบๆนะ เขาเรียกว่าอย่างนะ พอดีอัน มกเท่าค่ะ เอามกเท่าอ่ะมั่วพอดีนะเอ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้โห มันพอดีมกเท่าว่ะ มันพอดีมกเท่าว่ะ อ่ะ ว้าย ร้านข่อย ไอ้ร้านข่อยได้อันนี้ มกเท่า มกเท่า เอ้ย แทงเละ
ไปเยื่ออันจับเอาก้างมะเขือไปตามตอมัน น้ำมันได้ เลือดแตก
ตีก้นคนก่อน
ปิดหลังให้ป้าลุงมาซะ ปิดหน้าเราอะ
ฮัลโหล ได้
คันหูว่า ผม
ฮัลโหล
ปกเลย ผมปก
ว้าย หยุมรถดิ ว่ะ หยุมผมเจ้าของเหรอ มันคันเนาะ มันคันเนาะ ฮ้อนเนาะ
หูเลย
อากาศฮ้อนเนาะลูกเนาะ แต่วันนี้ก็เล่นกับหลานคือเก่า
บ่ได้ไปไสก็
เล่นกับน้องวาสนา ฮ้อนแดด แดดอีหลีรอพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าเด้อ
มาทูจ้ากัน มาดู
ทูจ้าป้าลุงเด้อ
ทูจ้า
เฮ้ย บายบายป้าลุงเด้อเนาะ ที่เขามารับชมคลิปของอากระไดเนาะวาดเนาะ
อากะสิมีวาสนาปนปุ้ยอยู่
มีตลอดละจ้าเนาะลูก บายบายเด้อ วาสนาเด้อ
ทู